ควรเก็บเวลา ไว้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ยาวนิพพานัง สารนังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึง ซึ่งพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิต ข้าพเจ้าขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมา ได้บูชาสักการะ เจริญจิตภาวนา ในสถานที่วัดนิโคธาราม ในวันนี้ขอจงเป็นบารมี เป็นภรวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ขอให้เกิดปัญญาญาณ ความรู้แจ้ง ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ